สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมาเจอกันที่ EP สาม นั่นเองก็คือรถที่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ วันนี้จะมาในตัว Toyota Vios นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่น minor เลย เพราะว่ามาในรูปแบบที่กระทัดรัด แล้วก็ดูยังคงความสไตล์ที่ว่าดูหรูหราอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยตัวเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงบิดเนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันกันเลยทีเดียว ระบบเกียร์ของตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะคะ ก็คือเรียกง่ายๆก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้จะรองรับการเติมน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูดีไซน์โดยรอบแล้วก็ภายในรถกันนะคะ ถ้าดีไซน์โดยรอบก็จะมีพวกไฟหน้านะคะ มามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะพี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในเนี่ยคือเหมาะกับการใช้งาน เพราะว่ามาในรูปแบบเล็กแต่ภายในคือกว้างแล้วก็ดูหรูหรามากเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูภายในนะคะ ก็คือฝั่งด้านคนขับก็คือจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะคะ ก็คือจะหุ้มหนังแท้ให้นะคะ ตัวหน้าปัดจะเป็นสามหลุมนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ตามที่แจ้งไว้เลยนะคะ เบาะหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนะคะ คอนโซลหน้าเป็นหนังเหมือนกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูความกว้างภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูภายนอกกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ด้านหลังมาด้วยตัวระบบไฟท้ายนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อเนาะ เป็นยังไงบ้างคะตัว Toyota Vios ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่เหมาะกับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายถามว่าคุณผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ดีเลย เพราะว่ามาในรูปแบบที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ก็คือเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ขออนุญาตฝากนิดนึงเนาะถ้าสมมุติว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่เราจะขึ้นไว้ให้เลยนะคะ รถสวยรถดี คุ้มค่าคุ้มราคาต้องที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ